เดมาดูผมดับสกิลปาก UF นะไอ้สัตว์ เย็ดแม่มึงมันเสี่ยวล้านลาบเหลือกันไปไอ้ลูกกะหรี่แล้วโบ้จะไปกับกูตบบนที่คีย์บอร์ดเลยมึงก็จะไปเด็กเที่ยวกูกับกูที่เลยเข้าหีแบ้ไอ้ลูกท่าในสกูตบบนที่คีย์บอร์ดเลยมึงอ่ะทำไมล้านลาบไอ้ควายควายปรับห้องตัวเองไอ้โง่แล้วด่าไม่ได้ก็ปิดไมค์กูไอ้ควายบุตเบสพ่อมาว่าทั้ง UF เลยสัมก็จะได้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์กูเอาสายเมาส์ติดปากแม่มึงก็จะไปสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยคุยทำไมโดนแบบปรับห้องตัวเองไอ้ควายแล้วมาหาว่ากูไมค์แคมปัสไอ้สัตว์ไมค์มึงยังเสี่ยวล้านลาบเหลือเขาจะไปไอ้สัตว์แล้วมาทำห้องไอ้เหี้ยอะไรของมึงไอ้ควายคุยโคตรขี้ข้าเลยสัตว์มึงเข้าใจไปเด็กเหี้ยกู0808ที่ลุมเย็ดหีแม่มึงเข้าใจปะไอ้สัตว์ให้เด็กเหี้ยเข้าใจปะไอ้สัตว์กวาดคลิปไปแล้วไหนไอ้แม่เย็ดเข้าใจปะ ที่มึงแบบทำห้องนู้นห้องนี้ไอ้สัตว์แล้วมึงดูไม้ห้องกูฮัลโหล ฮัลโหล
User was kicked
ฮัลโหล
to your channel.
หลอพูดดิ
เฮียโคตรกระจอกเลย
เอ้ยนะกวาดคลิปไว้น่ะไอ้สัตว์เว
เฮียปรับไมค์
ไอ้มึงไปเตะมันทำไมมึงต้องไปเตะมันไง
อ๋อเหรอ
เย็ดแม่
สัตว์
สัตว์
เอ้ยมันปิดไมค์กูไว้อ่ะแล้วบอกกูหัวร้อนอะไร
มันมาแต่งมันนี่เว้ยมันเปลี่ยนเสียงในห้องเว้ย
ดูเออมันเปลี่ยนเสียงในห้องพี่แล้วมันบอกผมปิดไมค์เอ้ยมันบอกผมไมค์แคมปัสไอ้เหี้ย แล้วมาปิดไมค์เหี้ยโคตรกากเลยกูอัดคลิปไว้ไหนสัตว์รอประจานแม่งไงเหี้ย
ออกเลยว่าพี่หรือว่าอะไรพี่บิ๊ก
กูได้คลิปแล้วไอ้เหี้ยพวกเสี่ยว UF น่ะไอ้สัตว์กูได้แล้วมา